งานเธอจากคืนเพลงทั้งเพลงปีพาดแตรกองระนาดปีนอกปี ในเสียงที่ได้ยินนั่นมันเป็นศิลป์ของไทยถ่ายทอดเพชรถ่ายมาในปัจจุบัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณใจนะคะ น้ำเพชรขอ ฝาก นึก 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 น้ำเพชรขอ ฝากมิตรรักทั้งหลายอย่าคิดทำลายชั่วลูกชั่ว จะมีงานฮาเฮ ก็งานลิเกชมกัน พี่น้องที่นั่งฟังทุกท่าน
ลงแล้วจ้ะปีพาดลงแล้วจ้ะ
โปรดจงสงสาร ลิเก
ขอบคุณอีกครั้งเสียงปรบมือและกำลังใจที่มอบให้กับน้องน้ำเพชรนะครับ
ค่ะ พี่แอนนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณใจด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ แฟนคลับ นะคะของศิลปินในทีมงานศรรามน้ำเพชรด้วยนะคะพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่เมตตานะคะแล้วก็มาให้กำลังใจวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ด้วยนะคะ รักเขา อยู่เขาไม่รู้ ว่า เรารัก อยากจะควักเอาหัวใจ ให้ เห็น อยากบอกรัก หนักหัวใจ พูดไม่เป็น แอบมองครั้งใด ใจเต้น ไม่เว้น จะอาวรณ์ สุดที่ จะบอกเขา ให้แน่นอน ระแวงเขา ดร้อนใจเราร้อนเหมือนดัง ไฟ เฝ้าคิด กับ รักใจ เธอ เท่าไร ใจต่อใจ ไม่คิดเปลี่ยนแปลง ขอบคุณน้องชายสุดที่รักของพี่นะคะพระเอกศรราม ได้กำไรแล้วได้กำไรแล้ว ขอบคุณนะคะ ดวงใจฉันหึง ห่วงใครเห็น ต้องห่วง ดวงใจฉันห่วงเฝ้าแต่ห่วงคอยระแวง มองแต่เขาใจเต้นเรารักเขาสุดแรง ก็สุดแถลง ระแวงเขาแข็ง ใจ รัก เมื่อวันนั้น ผ่านฉันมาตามองใคร เธอเมินฉันไปเสียดายยังเจ็บใจเธอ นัก ชาตินี้ บุญน้อยด้อยสัก รักเธอเธอไม่ตอบรักอกหักเพราะรักระแวง ขอบคุณพี่ซันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณ พี่สาวด้วยนะคะที่เมตตานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เยอะมาก ขอบคุณนะคะ ไม่คิดว่าจะอลังการขนาดนี้ ขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลทุกท่านนะครับ
อย่าถือว่าเป็นการเสียเวลานะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณพี่สาวใจดีนะคะ ดวงใจฉันหึงห่วงใคร ต้องห่วง ดวงใจฉันห่วงเฝ้าแต่ห่วงคอยระแวง มองแต่เขาใจเต้นเรา รักเขา สุดแรงเขาสุดทะเล ระแวงเขาแข็ง ใจ รัก เมื่อวันนั้น ผ่านฉันมาตามองใคร ถ้าเมินฉันไปเสียดายยังเจ็บใจเธอนั้น ชาตินี้ บุญน้อยด้วยสัก รักเธอเธอไม่ตอบรักอกหักเพราะรักระแวง ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่หนูนิ่มด้วยนะคะ ขอบคุณ